ก็สวัสดีสวีดัสผู้ชมด้วยนะยินดีต้อนรับสู่นาวาสตูดิโอซึ่งวันนี้จากกระแสตอบรับอย่างดีมากเลยเมื่อคลิป4วันที่แล้ว ชื่อคลิปอะไรนะเล่น เล่นอยู่ดีๆกับตี้ประจำเจอวัยรุ่น FF ฮะ ก็เลย ทะลุ700วิวก็ขอขอบคุณ นะครับผมที่ กระแสตอบรับดีเพื่อเป็นการตอบสนองต่อท่านผู้ชม วันนี้ผมจะไปตามหาวัยรุ่น FF <laughs> เพื่อเป็นการตอบสนองต่อท่านผู้ชม ตอบสนองเลยเหรอ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะแบบว่าอะไรนะ จะเล่นไก่ให้ดู คลิปนี้เหมือนแบบว่าเหมือนปล่อยให้ผมแบบว่า เล่นไก่ไปเลยบอกปล่อยไปเลยอะปล่อยอารมณ์อะอยากเล่นแบบไหนก็เล่นไป ก็อันนั้นทุกคน ก็ขอบคุณมากเลยนะที่700วิว ก็คลิปนี้เพื่อเป็นการตอบสนองต่อท่านผู้ชม ตอบสนอง ต่อความต้องการ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ท่านผู้ชมที่อยากจะดูวัยรุ่น FF ก็ เชิญรับชมได้เลยครับผม เดี๋ยวเข้าเกมเลยไม่ตัดละ <laughs> ขี้เกียจตัดไว้ตอนเข้าเกมพอดีว่ามันแบบว่าช้า ถ้าเป็นการตอบสนองต่อท่านผู้ชมเราจะจัดให้เต็มที่ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะ เดี๋ยวจะ ตัดไว้ตรงคำเตือนไว้ให้เดี๋ยวจะเตือนไว้ให้ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดไส้กรอกและมาโรนี่โบโลน่าทานโอ้โหมาถึงเน็ตก็หลุดเลยนะทุกคนมาถึงเน็ตหลุดเลย โอ้โหคิดได้ยังไงวัยรุ่นมาถึงเน็ตก็หลุดเลย ไปเล่นไก่เล่นไก่จังหวะนี้ว่าปล่อยอารมณ์ปล่อยความต้องการของผมละ ใครไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็เพราะว่าผมเสียงเบาหน่อยนะเพราะว่ามันดัง ตอนนี้ปล่อย อย่างเดียว
First blood.
เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของท่านผู้ชมเราจะปล่อยให้ วัยรุ่นเขาจัดการเอา เอื้อตาย เพื่อเป็นการตอบสนองต่อท่านผู้ชม ฟันเด้ฟันเด้ ดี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  ถ้ามาแบบว่าอะไรวะเหมือนแบบว่าเลยนะ เหมือนแบบว่ามาแบบว่า44ธรรมดาไม่คงไม่แบบว่าเดือดอะไรขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแรง44เนาะ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวเราจะไป44กัน44จัดอันดับนะทุกคนเดี๋ยวผมแรงพันเองอ่ะโอ้โหกว่าจะไต่มาได้นะทุกคน ช่างยากลำบากมาก เดี๋ยวไปต่อยใหม่ก็ได้ เพื่อคลิปเพื่อเงินไปเพื่อคลิปเพื่อคลิปเพื่อคนดู ยอมทำทุกอย่าง เอาให้แรงตกไปเลย ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามหาวัยรุ่น FF ให้แม่งแบบว่าเดินวิ่งไปเนี่ย วิ่งมาตรงนี้ แล้วจังหวะนี้ ตู้ <laughs> ตอบสนองตอบสนอง ปล่อยเต็มที่ ปล่อยเต็มที่ปล่อยเต็มที่ ปล่อยเต็มที่ การตอบสนองอย่างปล่อยเต็มที่ มีคนไปชุบได้ใช่ไหม คงยังไม่มีใครชุบ ขอข้าไปดูเถอะ
First blood.
<laughs>
Triple kill.
เล่นไก่ไปเลย แล้วก็สุดท้ายเน็ตก็หลุดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคมาแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวดูกันไปยาวๆเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน ไป หมดตูด <laughs> การตอบสนองจากท่านผู้ชม เราจะยัดเยียดความ แบบว่าคำหยาบมันเยอะๆเลย เพื่อการตอบสนองเพื่อคนดูเว้ย ยอมแรงรถเพื่อคนดูขนาด
First blood.
มีคนออกไหมนะ เพื่อการตอบสนอง งั้นก็เดี๋ยวเราจะไปเอาสี่จะดับเลยนะผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลากินข้าวฮะ ในที่สุดเราก็มา44จัดดับแล้ว <laughs> ทุกคนจะคนไป มา เนี่ยแรงจริงๆนะทุกคนเนี่ยแรงจริงๆเล่นไก่เล่นไก่หน่อยมาได้เวลาปล่อยอารมณ์ให้เล่นไก่แล้ว ไม่มีคนเปิดไมค์ด้วยนะ สบายสบายหูสบายตาสบายใจแล้วคลิปนี้อาจมีคำหยาบ ทุกคำแน่นอน ยิงยิงจิ้วจิ้วจิ้ว จิ้ว จิ้ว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  จิ้ว ตึงตึงน้ำมันน้ำมัน จิ้ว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  จิ้ว จิ้วจิ้วเฮ้ยพุ่งไม้ลอยได้
เยี่ยมเลย
ปกติผมเป็นคนเล่นตึงนะถ้าไม่อัดคลิป เล่นตึงอะแต่ถ้าอัดเนี่ยโอ้โห อย่าพูดเลย เละไม่เป็นท่า ถ้าไม่อัดนะโคตรตึงนะว่าวันนะว่าก๊อตแต่ถ้าอัดเละไม่เป็นท่า เดี๋ยวกดไลค์เพื่อนแป๊บ <laughs> กูรอด่ากูรอโดนด่าอยู่ผู้ชมรอโดนด่าอยู่เร็วๆด่ารีบด่าเร็ว เอาผู้หญิงก็รีบเนาะ สงสัยว่าเขาเป็นคนรีบร้อน ไง ปิ้วปิ้วปิ้วจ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 ิ้วหัว จิ้ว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 แอะเสือตาย เลือดเจ้าช่างเยอะซะเหลือเกิน จิ้วจิ้วจิ้วอะไรนั่นนั่น ก็เป็นการตอบสนอง ต่อความต้องการ ท่านผู้ชมผมยอมลนแรงรถยอมแรงรถนะเนี่ยอะ มีคนเอาปืนผมไป ไอคนพวกนี้มันเอาปืนผมไปเอาต่อยผมเอา <laughs> ไม่ด่าแต่ต่อย ถ้าเกมนี้ไม่เจอก็คงจะตัดไปต่อแล้วแหละ ต้องตัดอยู่มั้ง มีคนเอา พี่ครับมีคนเอา <laughs> ปืนผมไป <laughs> จิงจกสวัสดีสวัสดีได้พี่ นายเอาปืนเราไปนิสัยเสียนิสัยไม่ดีนิสัยไม่เลย อยากโดนด่าอยากโดนด่าวะเอาว่ะอยากโดนด่าอยากโดนคนอื่นเขาด่าเป็นไง ไอ้นี่มันอยากโดนตอบสนองต่อความต้องการของคนดู มันยอมน่ะ ได้อะไรครับนี่ Kingfisher ไม่ได้ทำอะไรเลย มันจะทำแมวอะไร รอตอบสนองต่อความต้องการของคนดูอย่างเดียว อย่าเยียดให้เขาด่า ตอนนี้เขากำลังเดินวน ลากหัวคมๆหน่อยก็แล้วกันจิ้ว จิ้ว จิ้ว <laughs> ก็ไม่มีสัญญาณวิแววว่าจะเป็นวัยรุ่น FF นะทั้งหมดเนี่ย เอาจริงๆนะผมไม่อยากมาคนเดียวอยากลากคอเพื่อนมาแต่เพื่อนไม่ว่างแค่นั้นแหละ ตีประจำไม่ว่าง กะจะลากคอ สามตัวนั้นสองตัวนั้นมา ก็เลยมาคนเดียวน่าจะโดนรุมด่าเยอะแน่นอน เชื่อผมดิ ยิงแบบว่าทีละเม็ดทีละเม็ดสองเม็ด ลากหัวโชว์เลยดีไหมเนี่ย ยิงจิ้วจิ้ว มันจะมีคนนะ เราต้องการ หัวเป็นไงลากหัวคมๆมันนั่น
First blood.
เพื่อน
ช่วยด้วย
เหมือนทีมจะรอด
Double kill.
ฮะ บอกแล้วลากหัวคมๆนั้น <laughs> ปากไปหนึ่งที แล้วก็ล่วง เหมือนจะไม่มีแววไม่มีวี่แวว แค่คนหน่อยก็แล้วกัน เอามาก กระโดดอย่างเดียวพอ เห็นไหม <laughs> ตอบสนองความต้องการอยากได้ อยากได้อยากโดนมา อุ้ย โทษที เอ้ย เพิ่ม damage ด้วย <laughs> ทำไมเนี่ย ทำไมเอาไว้ตรงนี้ดู โอ้ยอยากเจอวัยรุ่น FF อยากเจอ โอ้โห เป็นไง
Double kill.
เหมือนที่ฝ่ายตรงข้ามเบอร์3ออก เอาจริงๆนะมันไม่มีวี่แววว่าจะโดนด่า โอ้ยอยากโดนเนยอยากโดนเนยอยากโดนเนยอยากโดนด่าคำนั้นอยากโดนด่า
ไปไปไปตามมา เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้วตามมา เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว
ก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนี้ ก็คงจะไม่มีโดนด่านะผมเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปเลยครับผมก็ไปกระเบียดเวลากินข้าว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เริ่มอยากโอเคนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เบอร์2ได้เปิดไมค์นะผมไม่รู้จักเขานะผมนี่สุ่มทีมันเนี่ยอุ้ยเหี้ยสวรรค์โปรดมาแล้ววันนี้
ไม่
อันนี้ใครได้ยินผมหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงแล้วอาจจะดังหน่อยนะทุกคน
ไม่ได้มึงออนไฟ
อาจจะดังหน่อยนะเดี๋ยวดูสิปรับเสียง เอฟเฟกต์ออกเสียงเอฟเฟกต์ออกก็แหละ โอเค เสียงพูด โอ๊ย
Nhà tôi là đem tin to
ว้าย ช่วยด้วย
เดี๋ยวอย่าตัวเมานะก่อน
ดูเหมือนมีท่าไม่ใช่วัยรุ่นนะทุกคน
แต่กอกแน่ คนต่อไปหันดี เอาในnhà ta được lại chúng ta
ดูจากเสียงแล้วน่าจะราวๆอายุประมาณก็11 12นี่แหละนะทุกคน หรือไม่ก็รุ่นพี่ รุ่นพี่จะฮากว่านะทุกคน <laughs> ตอนนี้เจอคนเปิดไมค์สวรรค์กลัวโปรดแต่ไม่ใช่วัยรุ่น FF สวรรค์ตรูมาเปิด ตอนนี้เบอร์หนึ่งก็รอดักโดนเขาก็โดนยิง สองประตูก็โดนยิงโอ้โหตอนนี้เพื่อน เขามาชุบเอาแต่เขาจะตันไหมโอ้โหเขาโอ้โหเหมือนเพื่อนเขากันไว้นะครับโอ้โห อะไรเป็นอะไรที่แบบ หาดูยากมาก คนล้มก็กันให้คนยิงก็ยิงไป ดูเหมือนจะไม่มีท่า
ไม่ใช่
เป็นวัยรุ่นนะ
ก็แล้วก็กล้ากัน
เขาจะพูดที่อะไร
อย่า
เฮ้ยเขาพูดที่อะไรเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ยนายพูดอะไรอะพูดอะไร
ไม่ใช่ เริ่มจะเลย
มึงพูดอะไรเนี่ย ดูท่าเหมือนจะไม่ใช่นะทุกคน
ว่า
ไม่ใช่ เขาอาจแค่จะเปิดลืมปิดไมค์ก็ได้ลืมปิดไมค์ หรือไม่เขาก็มากับเพื่อนอีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ตึงตัวเข้าไว้ ทำไมร่วงหมดเลยอ่ะ
อันนี้
ฟาร์มาส ตุ่มตุ่มตุ่ม โดนซองยาวยิงถล่มใส่ให้ <laughs> โดนซองยาวไปไง เจริญนะมึงอ๋อคนนี้ไง <laughs> อ้าวเขาปิดมาแล้วอะอะไรครับเนี่ยเปิดไมค์เพื่อมากวนตรีน กวนตรีนนะเนี่ยโอ้โห จะปิดไมค์ทำไม เกมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กู เฮ้ย เพื่อน เดินไปไหนนะ โอ้ย ผมขอเป็นพระเอกในอัก เฮ้ย ยิงทะลุโกดัง <laughs> จะปิดไมค์ทำไม สงสัย ต้องยอมแพ้ คลิปนี้ยอมแพ้ใช่ไหมเนี่ย เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะตามหาวัยรุ่น FF ตอนนี้เพื่อนเราก็ร่วงไปแล้ว เพื่อนเราก็ช่วย อย่างสุดฝีมือเลือดเราก็ เอ๊ะอดี เลือ ก็คงจะไม่มีวัยรุ่น FF ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่ 4 กันเลยครับผม โอเคฮะทุกคนมาฮะมากันต่อกับเกมที่ 4 ฮะเราจะได้เจอ วัยรุ่นหรือเปล่าทุกคน นี่เรามาเหยียดกันเกมที่ 4 แล้วนะเนี่ยก็ยังไม่เจอสักทีนะทุกคนโอ้ยหายากหาเย็นซะเหลือเกิน ร่วงเอาร่วง เฮ้ยงานนี้แหละงานนี้แหละ ไอ้คนที่แบบว่าชื่อเท่ๆตึงๆมันอาจจะแบบว่าเป็นวัยรุ่นในก็ได้นั่นทุกคนบางคนนะบางคน แอะ <laughs> เราจะได้คอนเทนต์แล้วกู ฟ้าส่งมาเกิดสักที หรือว่าเกมที่ 4เราจะได้เจอวะทุกคน ขอให้คนเจอเปิดไมค์ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีการแบนใหม่เลยไม่มีการแบนนะคะ ชื่ออะไรเนี่ย วันนี้ โอ้ยอยากเจอวัยรุ่น FF โอ้ยไม่มีเขาไม่ได้ยินใช่ไหม เขาน่าจะไม่ได้ยินใช่ กูก็เสือกเปิดเผลอไปเปิดไมค์เฉยเลยกูแต่อย่างน้อยปิดทัน ไมค์บักยังมีนะ เราพูดออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่เลย นิสัยไม่ดีเลย GM ทำไม GM ต้องทำกับเราอย่างนี้ โอ้ยจะได้เจอไหมเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น รออยู่นะวัยรุ่น รอวัยรุ่นอยู่ วัยรุ่นมาสักทีมาสักทีวัยรุ่น รอจะไม่อยู่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เบอร์หนึ่งเป็นเหี้ยอะไรไม่เล่นไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้คอนเทนต์แล้วทุกคนผมไม่ได้ด่ามัน
พ่อตายไง
แย่มันเย็บแม่มึงกูกำลังพี่อยู่พาลิงยังไงเหี้ยไอ้สัตว์
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรไม่เล่นไอ้ชิบหาย
เริ่มสนุกกันสักที เฮ้ยทุกคนเจอแล้ว
มือกูมือวางหากูลิงยังไง
ฟ้ามาโผล่สักทีเจอแล้วทุกคน เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ กูแทบจะร้องไห้กว่าจะมา เฮ้ยทุกคน เราเห็นเขาด่ากันเราสนุกแล้วทุกคน เราแบบว่าโคตรขำอ่ะ ทำไมวะ อะไรวะ เบอร์หนึ่ง ทำไม กูละอย่างชอบซะเหลือเกินไอ้พวกเปิดใบด่าคนอื่นเนี่ยกูละอย่างชอบอัดคลิปเพื่อประจาน <laughs> อันนี้ไม่ได้อัดนะอันนี้อัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะแล้วก็เป็นการแบบว่าป้องกันตัวเองจากวัยรุ่นด้วยนะทุกคน อันนี้เขาเรียกรู้จักการป้องกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เขาเรียกเอาความบันเทิงเท่านั้นแหละ เบอร์หนึ่งนายไม่ต้องไปสนใจพวกมันหรอกนะ นี่นี่นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่จิ้ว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  ผมจะโดนด่าไหมเนี่ยน่าจะโดนด่าแหละ เพราะตอนนี้เราเบอร์3ใช่ไหมล่ะ ก็ตอบสนองต่อความต้องการของกู เย่เราได้ตอบสนองแล้วนะทุกคนตอนนี้เขาเหมือนแบบว่าเหมือนเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเราทำคลิปอยู่ เราก็ไม่ได้ดังอะไรหรอกนะแค่ผู้ติดตาม69คนเองแต่ว่าการดูทุกคลิปจะเกือบหมื่นแล้วนะ ก็ไม่ได้ดังอะไรเท่าไหร่หรอก เย้ เจอสักที ตอนนี้เหมือนเขาไม่เปิดแล้วนะ อยากเปิดเว้ยอยากให้เปิดเร็วนี้อยากเปิดอยากเปิดเฮ้ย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 ยิงไหมยิงเบอร์หนึ่งปิ้วปิ้ว เหมือนเขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ย คนละอย่างชอบซะเหลือเกินในพวกเปิดไม่ด่าคนอื่นเนี่ย หนีไปไหนวะ ไอ้นี่มันเจอวัยรุ่น
ใครอยู่เนี่ยไอ้สัตว์มึงเอา
เอ้ยนายอย่าชุบสิเจ้าพุ่มไม้น้อย เจ้าพุ่มไม้น้อยอย่าชุบเจ้าพุ่มไม้น้อย เหมือนแบบว่าเบอร์1กับเบอร์4อาจจะ มีเรื่องกันแน่นอนกัน นี่ งานนี้ต้องมีด่ากันไปคุยต่อ ก็ อย่างชอบอ่ะอย่างชอบ ชอบมากเลยเบอร์1ตัวลาดคิว ก็จบกันไปแล้วใครที่อยากให้มี part 3อีกก็ ใครที่อยากจะให้มี part 3อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะ วันนี้สนุกมากเลยฮะอาจจะมีเสียงแม่ โผล่ขึ้นมาหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีว่า หัวเราะโคตรหนักมากในอย่างชอบเลยไอ้พวกเปิดไมค์ด่าคนอื่นเนี่ยก็ใครที่อยากจะดูอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามมันเป็นกำลังใจด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ บายครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ
ทำไมเธอสวยเหมือนนางฟ้า ใจฉันมันละลาย เพียงอยากมีเธออยู่ข้างกาย ดึงมากอดไว้อยากอยู่กับเธอในทุก